สวัสดีครับผม เหตุผลหลักๆเลยนะครับที่ทำให้คนไทยเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองนะครับ มันก็เป็นเพราะว่าเรามักจะมีชุดข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะครับ แล้วมันก็มักจะเกิดจากการที่แต่ละฝ่ายเลือกที่จะลืมหรือเลือกที่จะจำ เอาตามอำเภอใจอะครับ คือแล้วแต่ความสะดวกอะครับอะไรที่มันดูไม่เป็นผลดีกับพวกตัวเองหรืออะไรที่ไม่เป็นผลดีกับคนที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเนี่ยเราก็จะลืมมันไปเฉยๆแต่อะไรที่มันเป็นผลเสีย กับฝ่ายตรงข้ามเราจะจำได้แม่นเลยครับ
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여
ทีนี้ถ้าประวัติศาสตร์แค่ 10-20 ปีที่ผ่านมาเราเลือกลืมๆจำๆกันตามใจชอบแบบนี้เนี่ย แล้วมาคุยกันในประเด็นต่างๆมันจะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไงอะครับ ยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยเราชอบที่จะพูดถึงการทำรัฐประหารว่าการทำรัฐประหารนั้นมันไม่ดีผมก็ต้องเห็นด้วยครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ถามว่า แล้วเราเคยไปสนใจศึกษาบ้างไหมครับว่าสภาพบ้านเมืองก่อนที่เขาจะมีข้ออ้างในการทำรัฐประหารเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง คือตอนนั้นมันปกติทุกคนลันลากันหมดเหรอครับ ทีนี้เนี่ย เราก็ต้องกลับไปดูอะครับ คือบางทีเวลาคนพูดถึงการทำรัฐประหารเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะ ทำให้คนคิดไปว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยสภาพบ้านเมืองมันปกติสุขมากมายเลยนะ ทุกคนแฮปปี้กันอยู่แล้วอยู่ดีทหารก็ถือปืนเข้ามายึดอำนาจ คือผมไม่ใช่แฟนทหารครับผมไม่ได้เห็นด้วยกับการที่เขายึดอำนาจแต่สภาพการมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือมันก็สุกงอมพอสมควรเลยครับเขาถึงมีข้ออ้างเข้ามาทำการรัฐประหารได้ คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรเลยจริงๆเนี่ย แล้วทหารอยู่ดีเข้ามายึดอำนาจเฉยๆโต้งๆเลยนะครับป่านนี้นองเลือดไปแล้วครับเพราะยังไงคนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมแน่ๆทีนี้ที่คนเขา ยอมให้ทหารเข้ามายึดอำนาจและยอมให้อยู่ยาวขนาดนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องไปย้อนดูครับว่าสภาพก่อนหน้านั้นมันแย่ถึงขนาดไหน และหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้สภาพการมันแย่ ก็คือการพยายามผลักดันพรบนิรโทษกรรมของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ และก็การโกงอย่างมโหฬารใหญ่มากๆของโครงการโกงจำนำข้าวซึ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ผลักดัน ในส่วนนี้เนี่ยบางคนก็เหมือนจะลืมครับเฮ้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกอย่างมันยกฟ้องไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับนั่นก็เป็นสาเหตุสำคัญครับที่ตอนนี้เนี่ยประเด็นสำคัญอย่างเช่นการลดโทษให้นักโทษคดีทุจริตที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราก็เห็นได้ชัดเลยครับว่ามีคนด้านหนึ่งเท่านั้นที่สนใจก็คือด้านสลิ่มแต่ด้านน้องๆสามนิ้ว หรือ FC พรรคเพื่อไทยก็จะไม่สนใจประเด็นนี้เลยเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นการโกงจำนำข้าวมันเกิดขึ้นในประเทศอื่นมั้งไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยแล้วพอสังคมมันเป็นอย่างเงี้ยเราจะคุยกันรู้เรื่องไหมอะครับ คือทุกอย่างมันย่อมมีที่มาที่ไปอะครับการที่เราจะคุยกันในเรื่องของการเมืองรู้เรื่องได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดคนส่วนใหญ่ก็น่าที่จะเห็น หรือเข้าใจในที่ไปที่มาของเรื่องราว ตรงกันนะครับ อ่ะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ การชุมนุมของคนเสื้อแดงเนี่ย บางฝ่ายก็จะจำได้แต่การเผาเมือง อีกฝ่ายก็จะจำได้แต่ตัวเลขว่ามีคนตายเกือบ100ชีวิตนะ แต่พวกเขาก็จะเลือกที่จะลืมนึกไปเลยครับว่าไอ้ที่มาชุมนุมเนี่ย มันสันติหรือเปล่ามันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่ามีผู้ก่อการร้ายแฝงตัวอยู่หรือเปล่า
เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้ง ว่าการชุมนุมในช่วงเมษาพฤษภาปี 53 นั้นเนี่ย มิใช่การชุมนุมตามรัฐธรรมนูญ สิทธิตามรัฐธรรมนูญในการชุมนุมนั้นเนี่ย มีข้อหนึ่งนะครับหรือมี ถ้อยคำอยู่ช่วงหนึ่งที่มีความสำคัญมากก็คือการชุมนุมนั้นต้องปราศจากอาวุธ ผมคิดว่าในการชุมนุม เดือนเมษาพฤษภาปี 53 เนี่ย ชัดเจนมากว่าตั้งแต่ก่อน 10 เมษาและโดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่ก่อนช่วง 18-19 พฤษภาคมเนี่ย มีผู้ที่มีอาวุธ เข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมและได้กระทำความผิดกฎหมายแล้วก็ทำให้การชุมนุมซึ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วนั้นเป็นสถานการณ์ซึ่งรัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องบังคับใช้กฎหมาย นะครับผมพูดหลายครั้งว่า ไม่มีใครต้องการให้เกิดความสูญเสียขึ้น นะครับแต่มีความจำเป็นในการที่จะต้องให้ระบบ บ้านเมืองที่ปกครองด้วยกฎหมายเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ผมถึงได้เสนอในวันนั้นว่า ถ้าอยากจะให้ยุบสภาเนี่ยผมก็ยินดีที่จะ กำหนดวันเลือกตั้ง แต่ต้องไม่ใช่ในลักษณะที่บอกว่าต่อไปนี้ถ้ามีคนจำนวนมากมาบอกให้ยุบสภาก็ต้องยุบสภาทันทีผมว่านั่นคือความพอดีที่ได้มีการนำเสนอแต่ถูกปฏิเสธนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยที่แตกต่างจากในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นพฤษภาปี 35 หรือ 14 ตุลาก็คือว่าสถานะของรัฐบาล 14 ตุลานั้นก็แน่นอนที่สุดนะครับเป็นรัฐบาลซึ่งขณะนั้นยังไม่มีรัฐธรรมนูญไม่มีการเลือกตั้งเลย นะครับก็จะเหมือนกับสถานการณ์หลายประเทศซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ส่วนพฤษภา 35 เนี่ย เป็นการเรียกว่าการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลที่เริ่มมาตั้งแต่วันแรก บอกว่าไม่ยอมรับว่ามีการผิดคำพูดนะครับแล้วก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้ง แต่รัฐบาลนี้เนี่ย ใครจะไม่พอใจหรือจะตั้งข้อสังเกตอย่างไรเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ก็เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของสภา และสภาก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
แล้วที่มาชุมนุมเนี่ยมันชอบธรรมตั้งแต่ต้นหรือเปล่าหมายถึงเหตุผลในการมาชุมนุมอะครับที่อ้างว่าคุณอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ถูกต้องจริงหรือเปล่า
อดีตนายกชวนหลีกภัยนะครับเคยแสดงท่าทีความเป็นสุภาพบุรุษนักการเมืองเอาไว้เมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะโดยการประกาศว่าใครได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลและท่านก็ทำจริงท่านจัดตั้งรัฐบาล ท่านได้คะแนนเสียงน้อยกว่า2เสียงใช่ไหมครับท่านก็อยู่นะครับและท่านก็ไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งท่านแพ้ บรรยากาศอย่างนั้นเนี่ยท่านเห็นควรจะนำมาสู่การเลือกตั้งคราวนี้หรือเปล่านะครับและท่าน ควรที่จะประกาศเลยไหมว่าน่าจะเป็นสัตยาบันในการประกาศว่าใครได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลถ้าท่านไม่ประกาศเนี่ยท่านหมายถึงอะไรจะทำให้ท่านสบายตัวในการจับไม้จับมือกับพรรคอื่นๆมากกว่าหรือเปล่าครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ต้องทบทวนประวัติศาสตร์กันนิดนึงพูดอย่างนี้เหมือนกับพยายามจะมาบอกว่าเอ๊ะผมไปทำลายประเพณีตรงนี้หรือเปล่า เลือกตั้งปี 50 นะครับ พรรคพลังประชาชนได้สสมากที่สุด ผมเป็นพรรคอันดับ2ผมก็แถลงข่าววันแรกว่า ให้พรรคพลังประชาชนไปจัดตั้งรัฐบาลถ้าจัดไม่ได้ผมถึงจะจัด เขาจัดได้เขาเป็นรัฐบาลนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่ท่านนายกชวนแพ้พลเอกชวลิต2เสียง นะครับ ถามว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ พลเอกชวลิตลาออกเดือนพฤศจิกายน 2540 ท่านนายกชวนจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ของผมนี่ นายกสมัครพ้น ผมแข่งในสภาแพ้นายกสมชายนายกสมชายก็จัดตั้งรัฐบาล ผมมาเป็นนายกเนี่ยผมแข่งไม่ใช่กับพรรคที่มีเสียงอันดับหนึ่งนะครับ ผมแข่งกับคุณประชาเสียง เท่าไหร่ครับ30 เสียง เพราะฉะนั้นยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเลยจากเดิมนะครับ ท่านนายกชวนแพ้เลือกตั้งเปิดโอกาสให้พลเอกชวลิตจัดตั้งรัฐบาล จัดตั้งได้ท่านก็เป็นฝ่ายค้าน แล้วต่อมาท่านลาออกสภาตัดสินใจเลือกท่านเป็นนายกท่านก็เป็นนายก ผมแพ้เลือกตั้งมาเปิดโอกาสให้นายกสมัครจัดตั้งรัฐบาลได้ท่านก็ตั้ง แข่งกับนายกสมชายแพ้ก็ให้ท่านนายกสมชายตั้งแล้วผมก็มาเป็นรัฐบาล ต่างกันตรงไหนครับกระบวนการก็มีแค่นี้ผมเห็นเขียนกันไปเหมือนกับว่ามีหลักการลึกซึ้งอะไรซึ่งขณะนี้ได้ถูกทำลายไม่มีเลยครับ
เรื่องพวกนี้อะครับ หลายๆฝ่ายก็เลือกลืมกันตามอำเภอใจ แล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องเหรอครับผมถามจริงๆคือผมมองว่าคุณจะชอบใครไม่ชอบใครเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณยังจะต้องยอมรับ ในข้อมูลในชุดข้อมูลข้อเท็จจริงที่มัน เป็นข้อเท็จจริงอะครับเอาง่ายๆไม่งั้นมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องอะครับ